ยินดีต้อนรับสู่โลกของ Valheim โลกที่เต็มไปด้วยการผจญภัยและการสำรวจดินแดนอันกว้างใหญ่ไพศาลพบกับทีมงาน PlayUlti และผมมากีผู้ที่จะไกด์แนะนำวิธีการเล่นเบื้องต้นและเทคนิคต่างๆของเกม Valheim ให้คุณได้สนุกและผจญภัยกับโลกของชาวไวกิ้งได้อย่างสนุกสนาน ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการขุดแร่และการหลอมแร่ให้ทราบกันนะครับ ก่อนที่จะทำความเข้าใจในเรื่องของแร่ต่างๆนั้น เรามาดูกันก่อนครับว่าสิ่งที่ควรมีเบื้องต้นก่อนจะขุดแร่ดีๆสักก้อนหนึ่งนั้นต้องมีอะไรกันบ้าง เริ่มต้นเลยครับ คุณควรจะปลดล็อกสิ่งที่เรียกว่า Pickaxe หรือจอบขุดแร่เสียก่อน ซึ่งการจะปลดล็อกได้นั้น จะต้องปราบบอสตัวแรกซึ่งก็คืออิกเทีย ซึ่งเป็นบอสที่มีรูปร่างเหมือนกวางให้ได้ซะก่อน โดยการจะพบเจอกับบอสตัวนี้เพียงแค่สำรวจหินสีแดงในพื้นที่จุดแรกสุด ซึ่งจะปรากฏเบาะแสในการเจอกับบอส จากนั้นให้เตรียมหัวกวางไว้ประมาณ 2 หัว เพื่อนำไปบูชายัญ อัญเชิญบอสตัวนี้ออกมา หลังจากปราบได้สำเร็จแล้วก็จะได้หัวของอิกเทียและเขากวางมา ซึ่งเจ้าเขากวางคือส่วนประกอบของการทำ pickaxe นั่นเอง เมื่อเราได้ pickaxe แล้วก็มารู้ก่อนว่าจุดขุดแร่ที่น่าสนใจนั้นอยู่ตรงจุดไหนบ้าง โดยผมจะขอบอกจุดขุดแร่เบื้องต้นที่สามารถหาได้ในช่วงแรกๆก่อนนะครับ ให้สำรวจไปเจอพื้นที่ที่เรียกว่า Black Forest ซึ่งบริเวณนี้จะอุดมไปด้วยแร่ทองแดงหรือ copper เป็นจำนวนมาก และในพื้นที่แห่งนี้ยังมี dungeon หลายจุดที่ให้คุณได้เข้าไป เพื่อเก็บสิ่งที่เรียกว่า Surtling Core หินลึกลับทรงเหลี่ยมสีเพลิง ซึ่งถือว่าเป็นวัตถุดิบสำคัญในการทำสิ่งก่อสร้างที่เกี่ยวข้องกับการหลอมแร่อีกด้วย และหากสำรวจริมน้ำที่อยู่ในเขตของ Black Forest ก็จะเจอแร่ดีบุกหรือติน ซึ่งนั่นคือหนึ่งในแร่สำคัญของเกมนี้อีกด้วย วิธีการสังเกตว่าแร่อยู่ตรงจุดไหนนั้นจะมีวิธีสังเกตอยู่ 2 วิธีนั่นคือ วิธีแรกสังเกตข้อความที่เขียนขึ้นว่า ชื่อแร่แล้วตามด้วย Deposit ยกตัวอย่างเช่น Copper Deposit หรือ Tin Deposit เป็นต้น วิธีที่ 2 คือการสังเกตสีและรูปลักษณ์ของพื้นที่ตรงนั้น หากเป็นแร่ทองแดงหรือ copper พื้นที่จะเป็นสีเขียว มีริ้วรอยพื้นผิวออกเงาๆอย่างชัดเจนกว่าพื้นที่โดยรอบ ซึ่งนั่นคือพื้นที่ที่มีแร่ทองแดงอยู่ ส่วนพื้นที่ริมน้ำที่มีดีบุก ให้สังเกตหินสีดำเงาๆที่โดดเด่น นั่นคือจุดที่มีแร่ดีบุกอยู่ ให้เราใช้ pickaxe ขุดตรงนั้นได้เลย ก็จะได้แร่เหล่านั้นมา ซึ่งหลังจากนี้ผมจะขอเรียกมันว่าเป็นแร่ดิบนะครับ เมื่อเราได้แร่ดิบเหล่านี้มาแล้วก็ต้องมาเข้าสู่กระบวนการหลอมแร่ ซึ่งการหลอมแร่จำเป็นจะต้องใช้สิ่งก่อสร้างที่เรียกว่า smelter หรือเตาหลอมแร่ ซึ่งจะต้องใช้วัตถุดิบก็คือ หินจำนวน 20 ก้อน และ Surtling Core ที่เก็บจาก dungeon 5 ก้อน และในการสร้างนั้นก็จะต้องอยู่ในพื้นที่รัศมีของโต๊ะ craft อีกด้วย อย่าลืมสร้างสิ่งก่อสร้างอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับ ก็คือ charcoal kiln หรือเตาเผาถ่าน โดยใช้วัตถุดิบเดียวกันกับการทำ smelter นั่นคือหิน 20 ก้อน Surtling core 5 ก้อน และสร้างในรัศมีของโต๊ะ craft เช่นกัน และในการหลอมแร่ดิบเพื่อแปรรูปให้กลายเป็นแร่แท่งไว้ใช้งานนั้น คุณก็จะต้องนำแร่ดิบไปใส่ไว้ในช่องข้างๆของเตาหลอม และจะต้องใช้ถ่านหรือ coal ในการเป็นเชื้อเพลิงเพื่อใช้หลอมแร่เหล่านี้ด้วย ซึ่ง coal หรือถ่านนั้นสามารถทำได้ 2 อย่างก็คือ 1. ปิ้งอาหารที่กองไฟจนทำให้อาหารนั้นไหม้กลายเป็นถ่าน หรือสุมไม้ทั้งหมดไปที่เตาเผาถ่านหรือ charcoal kiln เพื่อแปรรูปเป็นถ่านเช่นกันครับ เมื่อได้แร่ที่แปรรูปแล้วสามารถนำแร่ที่แปรรูปเหล่านี้ใช้ในการสร้างอาวุธและอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อให้ตัวละครของเรานั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยสิ่งก่อสร้างสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ต้องสร้างเลยก็คือ โต๊ะตีเหล็กหรือ forge ซึ่งจะต้องใช้ทองแดงแปรรูปหรือ copper 6 แท่ง หิน 4 ก้อน ถ่าน 4 ชิ้น และไม้ 10 ชิ้น และสร้างในรัศมีเดียวกันกับโต๊ะ craft เช่นเดียวกับสิ่งก่อสร้างอื่นๆ ซึ่งโต๊ะตีเหล็กถือว่าเป็นสิ่งก่อสร้างที่สำคัญของการสร้างอุปกรณ์หรืออาวุธที่ทำมาจากแร่ชนิดต่างๆ อีกด้วย trick เล็กๆ น้อยๆ ในการเล่นแร่แปรธาตุที่ควรรู้ก็คือ copper เมื่อผสมกับ tin จะกลายเป็นบรอนซ์ซึ่งบรอนซ์นั้นเป็นแร่อีกประเภทหนึ่งที่สามารถใช้ในการสร้างอาวุธ และอุปกรณ์ต่างๆ ให้มีความแรงและแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นอีกด้วย และข้อควรจำที่สำคัญของแร่ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นแร่ดิบหรือแร่ที่แปรรูปแล้ว จะไม่สามารถขนย้ายผ่านประตูวาร์ปได้ โดยสังเกตที่สัญลักษณ์วงกลมสีฟ้าที่มีกากบาทอยู่มุมขวาของไอเทมประเภทแร่นั่นเองครับ และนี่คือไกด์การขุดแร่ของเกม Valheim ที่ผมนำเสนอและให้คุณผู้เล่นทุกท่าน สามารถเข้าใจและเรียนรู้เกี่ยวกับเกมนี้ได้มากยิ่งขึ้นสำหรับรายละเอียดและไกด์อื่นๆที่ทางทีมงาน PlayUlti จะนำมาเสนอเพิ่มเติมนี้มีอย่างแน่นอนครับ ติดตามและ Subscribe ช่อง PlayUlti กันไว้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของทางเราไว้ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านสนุกกับการผจญภัยในโลกของ Valheim แล้วเจอกันใหม่ครับ